สวัสดีครับ เมียครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวหัวหินกัน
เมื่อวานก็ชนตอนกลับ
ครับไปกันทั้งวงเลยครับดูพี่ดิฟนะครับ
ครับผม
นี่
แค่อุ่นคนนี้อ่ะ
พี่บุ๊คครับ หลบหลบหลบ
มา
นี่ครับมีข้างหลังอีกสองคน
วิดีโออ่ะ
โชว์ด้วย
นี่ใครครับ
ไอ้แง่นครับ
ไหม
แง่นแง่น
เงี้ยนกับไก่ครับ
วางวางมือช่วยโดน ไม่ตั้งใจ
ขนาดไม่ตั้งใจนะเนี่ยขนาดไม่ตั้งใจนะ
ไม่รู้วันนี้
ไอ้ไก่ไอ้ไก่อะ
พอไหม
อุบัติเหตุจริง
พี่บอล
ไอ้ไก่
พี่บอสเมารถไปแล้ว
ไม่ใช่บอสไอ้ไก่
ชื่อไก่ครับชื่อไก่ต่อไปจะเรียกมันว่าไก่
มันไก่มาก
ไก่
มันไก่มาก
มันเป็นทายาทไก่ของพี่กวง
แต่ก่อนแต่ก่อนชื่อดีนะวิลลี่
วิลลี่วิลลี่ไอ้ไก่
ชื่อวิลลี่นี่เป็นไก่ไก่
รีบอยากเข้ากล้องมากเลยเลย
ไม่ไม่ไม่คนหลังคนหลังคนหลัง
พยายาม
ฮะ
พยายามรอจัด
ซุปตาประจำห้องครับ พี่ดำ
ขายหวยครับ
ใครครับ
ไอ้อาร์ม
อ๋อ
ขายหวยพามาเที่ยว
เอาคนขายหวยไปเที่ยวด้วย
คนขายหวยข้างบ้าน คนขาย
แล้วพกเมียมาครับเนี่ย
มาพกมาครับ อาร์มพกเมียมาปะครับ
มาคนเดียวครับ อยู่แถวนี้นะครับข้างล่างพกเมียข้างบนพกเมียน้อย
เออ
ไม้ไม้พกเมียมาปะครับ
ไม่มา
ไม่มาร้องไห้เลยกูมาคนเดียว
โอ้ยไม่ไหว
ดูพี่บอลจะตายครับ
ไม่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 จบ
เรายังมี
ไม่จบ
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เรียกพี่ดาวเลย
เป็นไงเป็นไงเงี้ย
นี่
มันมันเกิดอารมณ์ทางเพศไอ้บอสอะอย่าไปยุ่งกับมัน
หงีอะเพื่อน
เย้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 โอ้ย
ลังแข็ง
รู้สึกยังไงบ้างครับบอส
กายาเหล็ก
โอ้ยโอ้ย
กายาเหล็กกูเป็นไอ้อ้วนสอง
มันมีอารมณ์ทางเพศแล้วมันคึกไอ้บอส
มันได้มีไหมเนี่ย
ตอบตอบแล้วนะ